เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวไหมครับว่า เอทำไมเราต้องยอมเหนื่อยไปเกือบทั้งชีวิต แค่เพื่อจะไปรอใช้ชีวิตจริง ๆ ตอนแก่ ในการนำเสนอครั้งนี้เราจะมาลองทลายความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับการทำงาน และสำรวจเส้นทางใหม่ที่อาจจะทำให้เราได้ใช้ชีวิตในฝัน ได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ โอ้โห คำพูดนี้มันจี๊ดเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยยอมที่จะทนอยู่กับอะไรที่มันคุ้นเคย ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีความสุขเต็มร้อยก็ตาม เพียงเพราะว่าความไม่แน่นอนน่ะ มันน่ากลัวกว่า ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วถ้าไอ้ทางที่ทุกคนบอกว่าชัวร์เนี่ยแหละ จริง ๆ แล้วมันคือความเสี่ยงที่สุดในชีวิตของเราละครับ นี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่กับดักแรกเลย เป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับ ตกลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนั่นก็คือกับดักชีวิตที่ถูกผัดวันประกันพรุ่ง แผนชีวิตแบบนี้ฟังแล้วคุ้นหูมากเลยใช่ไหมครับ ตั้งใจเรียน ทำงานหนักๆ เก็บเงินเยอะๆ แล้วเดี๋ยวตอนแก่ค่อยสบาย นี่คือสูตรสำเร็จที่สังคมบอกเรามาตลอดเลย แต่ปัญหาของแผนนี้ก็คือมันมีข้อบกพร่องอยู่เต็มไปหมดเลยครับ อย่างแรกเลยคือมันตั้งธงไว้ก่อนว่า งานที่เราทำเนี่ยเราต้องไม่ชอบมันแน่ๆ แล้วก็ไปหวังพึ่งอนาคตที่ไม่มีอะไรรับประกันเลย สุดท้ายอาจจะกลายเป็นภาพแบบที่ในหนังสือเขาพูดถึงแบบเห็นภาพเลยนะครับ คือชายอ้วนในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู กลางวิกฤตวัยกลางคน คือมีเงินนะ แต่ข้างในมันกลวงโบ ไม่มีความสุขเลย ตรงเนี้ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมากๆเลย การเกษียณเนี่ยมันไม่ใช่เส้นชัยของชีวิตนะครับ แต่มันเป็นแค่เหมือนกรมธรรม์ประกันความเสี่ยง เผื่อว่าวันหนึ่งเราทำงานไม่ไหวแล้วจริง ๆ แค่นั้นเอง ทีนี้พอแผนเก่ามันเริ่มจะใช้ไม่ได้ผล มันก็เลยเกิดคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาครับ เป็นกลุ่มที่ปฏิเสธโมเดลชีวิตแบบเดิมๆไปเลย คนกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าเศรษฐีแนวใหม่ หรือ The New Rich เศรษฐีแนวใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ แต่เขาคือคนกลุ่มที่ใช้เวลากับความคล่องตัวเนี่ยมาสร้างไลฟ์สไตล์ในฝันของตัวเอง ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องรอให้แก่ก่อนสำหรับคนกลุ่มนี้ ความรวยที่แท้จริงคืออิสระภาพที่จะมีทางเลือก และมีเวลาเป็นของตัวเองครับ สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยนะครับ ระหว่างแนวคิดแบบเดิมๆ กับแนวคิดของเศรษฐีแนวใหม่ ฝั่งหนึ่งเนี่ยทำงานหนักวันนี้เพื่ออนาคต แต่อีกฝั่งหนึ่งคือพยายามหาทางให้คนอื่น หรือระบบทำงานให้เราตั้งแต่ตอนนี้เลย ฝั่งหนึ่งทำงานเพื่อที่จะมีของต่างๆ แต่อีกฝั่งทำงานเพื่อที่จะได้ออกไปทำในสิ่งที่อยากทำ และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องรายได้ครับ คนทั่วไปจะมองที่ตัวเลขรวม แต่เศรษฐีแนวใหม่จะมองว่าต่อชั่วโมงเนี่ยเราทำเงินได้เท่าไหร่ ซึ่งมันเปลี่ยนเกมไปเลย หลายครั้งเลยนะครับที่เราถูกกรอบความคิดตีกรอบไว้ว่า ต้องเลือกระหว่างงานที่มั่นคง กับสิ่งที่รัก เหมือนมันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องเลือกล่ะ เรื่องราวของคุณเดลเบกสมิธนี่เป็นตัวอย่างที่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก ลองดูเรื่องราวของคนนี้สิครับ เดลเบกสมิธเนี่ย เขาเป็นถึงนักกีฬาสกีเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็สร้างบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของวงการได้ตั้งแต่อายุแค่ สิบห้า คือเขาใช้เงินจากธุรกิจของตัวเองเนี่ยแหละ ไปทำตามความฝันในการเป็นนักกีฬาโอลิมปิก ตอนที่มีคนบอกให้เขาเลือกระหว่างสกีกับธุรกิจ เขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขาไม่เลือกครับ แต่ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียแล้วทำมันทั้งสองอย่างเลย นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เราสามารถออกแบบชีวิตให้มีความฝันหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ เอาล่ะ ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แล้วเราจะเริ่มทำแบบนั้นได้ยังไง กุญแจดอกแรกเลยนะครับ อาจจะฟังดูแปลก ๆ นิดนึง มันคือการกำจัดหรือการตัดทิ้งครับ เชื่อหรือไม่ การที่จะทำอะไรให้สำเร็จมากขึ้น โดยการทำน้อยลงนั้น ไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่มันคือสิ่งจำเป็น ฟังแล้วมันย้อนแย้งเนาะ แต่หัวใจของมันก็คือ เราต้องเปลี่ยนโฟกัสจากการเป็นคนที่ดูยุ่งตลอดเวลา ไปสู่การเป็นคนที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ พูดง่าย ๆ ก็คือ เป้าหมายไม่ใช่การหาอะไรมาทำอัดเข้าไปในทุกนาทีของชีวิต แต่คือการสร้างช่องว่าง หรือเวลาว่างให้กับชีวิตต่างหาก เราต้องเลิกวัดค่าตัวเองจากชั่วโมงที่ทำงาน แล้วหันไปโฟกัสแค่สิ่งที่มันสำคัญและส่งผลกระทบจริง ๆ เพื่อเอาเวลาที่เหลือคืนมาเป็นของเรา โอเคครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วล่ะครับ คือการสร้างระบบอัตโนมัติที่จะทำงานแทนเราทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเลยครับ ในภาพนี้คือสิ่งที่ในหนังสือเรียกว่า Muse ครับ มันคือพิมพ์เขียวของธุรกิจที่สามารถรันได้ด้วยตัวเองครับ คือเราออกแบบระบบทุกอย่างไว้หมดแล้ว ตั้งแต่การตลาด การขาย การส่งของ การบริการลูกค้า โดยที่เราแทบไม่ต้องเข้าไปยุ่งในงานประจำวันเลย ผลลัพธ์ก็คือเงินมันจะไหลเข้ามาได้ โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาของเราไปแลกโดยตรง แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ พอธุรกิจของเรามันเริ่มเป็นอัตโนมัติแล้ว เราก็เอาหลักการเดียวกันเนี่ยมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้เลย ด้วยการจ้างสิ่งที่เรียกว่า virtual assistant หรือ วี เอ มาช่วยจัดการธุระจิปาถะที่คอยกินเวลาเราไปในแต่ละวัน อย่างเช่นจองตั๋วเครื่องบิน ตอบอีเมลพื้นๆ หรือแม้แต่research ข้อมูล เพื่อดึงเวลาของเรากลับคืนมาให้กับเรื่องที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ ในหนังสือมีประโยคติดตลกประโยคหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันยากที่จะหาอะไรที่ทั้งก้าวร้าวและนิ่งเฉยได้ เท่ากับการทะเลาะกับภรรยาผ่านอีเมลที่ส่งมาจากอีกซีกโลกหนึ่ง คือมันเป็นมุกที่บอกว่าการ outsource ชีวิตเนี่ยมันทำได้ถึงขนาดนั้นจริง ๆ คือจ้างคนมาช่วยร่างอีเมลก็ได้ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเราสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากภาระต่างๆ ได้มากแค่ไหน พอเราเริ่มมีทั้งเวลา และมีรายได้ที่เข้ามาแบบอัตโนมัติแล้ว มันจะนำไปสู่อะไร และที่สำคัญกว่านั้น เราจะก้าวข้ามด่านสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งก็คือความกลัวในใจเราเองไปได้ยังไง เป้าหมายสูงสุดของระบบนี้ จริง ๆ แล้วไม่ใช่การเลิกทำงานไปเลยนะครับ แต่คือการที่เราจะมีอิสระพอที่จะทำสิ่งที่เรียกว่าการเกษียณย่อยๆ ได้ คือการหยุดพักยาวๆ เป็นเดือนๆ เพื่อไปเที่ยว ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือไปทำโปรเจกต์ในฝัน ได้ตลอดช่วงชีวิตของเราเลย ไม่ต้องรอจนอายุ หกสิบ โดยที่มีรายได้จากระบบอัตโนมัติเนี่ยคอย support อยู่ข้างหลัง และแล้วเราก็มาเจอกับกำแพงที่ใหญ่ที่สุด ที่ขวางคนส่วนใหญ่เอาไว้ ไม่ให้ไปถึงจุดนั้นได้ นั่นก็คือ ความกลัวครับ ความกลัวต่อความไม่แน่นอน กลัวว่าถ้าลองแล้วจะเจ๊ง กลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิด ความกลัวสารพัดอย่างเลย ในหนังสือเลยแนะนำแบบฝึกหัดที่ทรงพลังมากครับ เรียกว่าการเผชิญหน้ากับความกลัวหรือ fear setting แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวมันฟุ้งอยู่ในหัว ให้เราลอง list มันออกมาเป็นข้อ ๆ เลยค่ะ ข้อแรก ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นได้ เขียนออกมาให้หมด ข้อ สอง แล้วเราจะป้องกันมันได้ยังไง หรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เราจะแก้ไขมันได้ยังไงบ้าง และข้อ สาม มองไปที่อีกด้านหนึ่ง ถ้าเราทำสำเร็จ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น มันมีอะไรบ้าง การทำแบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า จริง ๆ แล้วไอ้ที่เรากลัวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น และผลตอบแทนที่รออยู่ มันคุ้มค่าที่จะลองเสี่ยงดู เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เรากลัวที่จะทำมากที่สุด มักจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำมากที่สุด ประโยคนี้คือใช่เลยครับ การเติบโตที่แท้จริง มันอยู่นอก comfort zone เสมอ การก้าวข้ามความกลัวนี้แหละครับ คือก้าวที่จำเป็นที่สุดในการสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการ สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขากล่าวว่าความสำเร็จของคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถวัดได้จากจำนวนบทสนทนาที่ไม่สบายใจที่คนคนนั้นยอมที่จะเปิดฉากขึ้นคำถามก็คือ อะไรคือบทสนทนาที่ไม่สบายใจครั้งแรกที่เราพร้อมจะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับหัวหน้าเรื่องการทำงานทางไกล การคุยกับตัวเองเรื่องการเริ่มธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเอง หรือการคุยกับคนในครอบครัวเรื่องการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต บทสนทนาไหนที่จะเป็นก้าวแรกสู่ชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ